สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฉันทวัฒน์โยธา ชั้นป หนึ่งจุดสอง เลขที่ห้าครับ
ยุนครับ ยุนรู้จักพืชไหม
รู้จัก
รู้จักเลยครับ พืชนี่มันมีทั้งที่กินได้และกินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อจะยกตัวอย่างนะครับ นี่คือพืชที่กินได้นะ นี่ยกตัวอย่างเนาะนี่เช่นนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งนะครับ
บุ้ง
แล้วก็มีมะนาว มีส้ม อ่า แก้วมังกรก็กินได้ แล้วก็กระหล่ำปลีก็กินได้นะครับ จริงในบ้านรอบบ้านเรานี่ก็มีพืชที่กินได้เหมือนกันนะครับน้องยูนอยากจะไปหาดูไหมว่า ต้นพืชที่เรากินได้มีอะไรบ้าง ไปไหมครับ ไปเลยไหม
ไป
ไปเลยเนาะ ไปครับ
นะครับ ที่บ้านเรามีพืชอะไรที่กิน ได้มั่งครับ
มีมะกรูด มะนาว พริก มะเขือ ใบโหระพา
ครับครับ
ครับ
ฝักยาวครับ
ครับครับ
ครับ ยาวครับครับ
ครับ
ดูครับ นี่
ครับครับ
ครับตองครับ มะนาวครับ
น้องยูนสืบค้นมะเขือนะครับยูนกดเลย กดตรงเครื่องหมาย กดเลยครับ เออโอ้โห มันคืออะไรนะดูดิ
รีบกด
มันคืออะไรนะ โอ้โห มะเขือนี่เองอ่ะกดตรงนี้สิ เออ มันชื่อว่าอะไรนะ มะเขือนะ มะเขือ มะเขือลายม่วงขาว อ๋อ
ผลสำรวจพืชกินได้ครับ มะเขือม่วง โหระพา ถั่วฝักยาว มะ มะเขือเปราะ มะนาว มะกรูด พริก พลู กะเพรา ครับ ขอบคุณครับ กิจกรรม สืบสอบของผมครับ